iPad OS 7 จะมีตัวเลือกให้ผู้ใช้งาน iPad ปรับแต่งหน้าจอ Lock Screen คล้ายกับ iPhone iOS 7 จะมีการเปลี่ยนแปลงในฟีเจอร์ Apple Music App Library Lock Screen iPhone 15 Pro จะเปลี่ยนปุ่ม Mute แบบสวิตช์เป็นปุ่ม Action อ้างอิงจากไฟล์ CAD ล่าสุด ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPad OS 7 จะมีตัวเลือกให้ผู้ใช้งาน iPad ปรับแต่งหน้าจอ Lock Screen คล้ายกับ iPhone iPhone ได้รับการยกเครื่องหน้าจอหลักครั้งใหญ่หลังจากอัปเดตเป็น iOS 6 แต่ Apple ไม่ได้รวมความสามารถแบบเดียวกันไว้ใน iPad OS 6 อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าหน้าจอล็อกของ iPad OS 7 จะมีตัวเลือกให้ผู้ใช้ iPad ปรับแต่งหน้าจอ Lock Screen คล้ายกับ iPhone ฟีเจอร์ใหม่ใน iPad OS 7 รองรับวิดเจ็ตบนหน้าจอ Lock Screen Wallpaper สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เช่น Photo Shuffle Emoji และ Weather Wallpaper รองรับเอฟเฟกต์ความลึก Photo รองรับโทนสีและสไตล์ สามารถปรับแต่งรูปแบบนาฬิกา หน้าจอ Lock Screen สามารถเชื่อมโยงกับ Focus Mode รองรับ Gallery Wallpaper ทั้งนี้ Apple จะเปิดตัว iPad OS 7 และ iOS 17 ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ ที่งานประชุมนักพัฒนา WWDC 2023 ที่มา MacRumors iOS 7 จะมีการเปลี่ยนแปลงในฟีเจอร์ Apple Music App Library Lock Screen แหล่งข่าวในจีนที่เคยให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับ iPhone 14 สีเหลือง ได้ออกมาอ้างว่า iOS 7 จะมีการเปลี่ยนแปลง 7 รายการในฟีเจอร์ Apple Music App Library และ Lock Screen iOS 17 กับ 7 ฟีเจอร์ใหม่ หน้าจอ Lock Screen จะมีตัวเลือกให้ปรับขนาดตัวอักษร เพิ่มปุ่มแชร์สำหรับดีไซน์หน้าจอ Lock Screen กับผู้ใช้ iPhone รายอื่น สามารถดูเนื้อเพลง Apple Music ได้บนหน้าจอ Lock Screen Apple Music ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยอินเทอร์เฟซที่เรียบง่าย App Library สามารถเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ได้ Control Center ได้รับการออกแบบใหม่ แท็บเลื่อนความสว่างของไฟฉายสามารถปรับได้อิสระคล้ายกับแท็บเลื่อนระดับเสียง ทั้งนี้ Apple จะเปิดตัว iOS 17 ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ที่งานประชุมนักพัฒนา WWDC 23 ที่มา MacRumors iOS 16.5 และ iPadOS 16.5 เวอร์ชันเบต้า 3 ถูกปล่อยออกมาให้นักพัฒนาอัปเดตแล้ว Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 16.5 และ iPadOS 16.5 เวอร์ชันเบต้าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple ได้อัปเดตครั้งที่ 3 แล้ว นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันเบต้าได้ที่ App Setting General Software Update Beta Update และเลือก iOS 16 Developer Beta โดย iPhone หรือ iPad ต้องลงชื่อเข้าสู่ระบบด้วย Apple ID บัญชีเดียวกับที่ลงทะเบียนในโปรแกรมทดสอบของ Apple iOS 16.5 มีการเพิ่มแท็บ Sport ในแอป Apple News เพื่อเข้าถึงข่าวกีฬาได้สะดวก อีกทั้งสามารถติดตามทีมโปรด เพื่อรับการอัปเดตเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มความสามารถให้ Siri ได้รับคำสั่งงานเพื่อบันทึกหน้าจอในรูปแบบวิดีโอได้ เพียงพูดว่า Hey Siri Start a screen recording และขอให้ Siri ช่วยหยุดบันทึกได้เช่นกัน เพียงพูดว่า Hey Siri Stop the screen recording นอกจากนี้เวอร์ชันเบต้า 3 ของ macOS Ventura 13.4 watchOS 9.5 และ tvOS 16.5 ก็พร้อมให้นักพัฒนาได้อัปเดตเช่นเดียวกัน iPhone 15 Pro จะเปลี่ยนปุ่ม mute แบบสวิตช์เป็นปุ่ม Action อ้างอิงจากไฟล์ CAD ล่าสุด ไฟล์ CAD ที่หลุดออกมาจากผู้ผลิตอุปกรณ์เสริม ยืนยันดีไซน์ล่าสุดของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ซึ่งตอกย้ำว่าปุ่มปรับระดับเสียง ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แค่ปุ่ม mute จะเปลี่ยนใหม่ ปุ่ม mute แบบสวิตช์อยู่คู่กับ iPhone มาตั้งแต่รุ่นแรกในปี 2007 กำลังจะถูกเปลี่ยนใหม่มาใช้กลไกแบบเดียวกับปุ่มปรับระดับเสียงในปัจจุบัน และมีข่าวลือว่าอาจไม่ได้มีไว้เพื่อปิดเสียงเพียงอย่างเดียว ปุ่ม mute ใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลือว่าจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Action ทำหน้าที่คล้ายกับปุ่ม Action ของ Apple Watch Ultra หมายความว่าผู้ใช้งาน iPhone 15 Pro จะสามารถกำหนดค่าให้ปุ่ม Action เปิดฟีเจอร์ได้ตามต้องการ แทนที่จะกดเพื่อปิดเสียง ก็สามารถเปลี่ยนเป็นปุ่มกดเพื่อเปิดไฟฉาย หรือเปิดโหมดห้ามรบกวนเป็นต้น ที่มา 9to5Mac วิธีแก้ไขเมื่อ iPhone ขึ้นข้อความอุปกรณ์เสริมนี้อาจไม่รองรับทั้งๆที่ใช้สายแท้อัปเดต 2023 น่าจะเป็นปัญหาที่ผู้ใช้งาน iPhone ส่วนใหญ่เคยเจอกันมาบ้างแล้ว เมื่อเสียบสายชาร์จ iPhone เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น แล้วขึ้นคำว่า This accessory may not be supported หรืออุปกรณ์เสริมนี้อาจไม่รองรับทั้งๆที่ใช้สายแท้ของ Apple มาดูกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ทำไมถึงปรากฏคำว่า This accessory may not be supported ทั้งๆที่ใช้สายชาร์จแท้ อันที่จริงมีหลายสาเหตุด้วยกันที่อาจทำให้ผู้ใช้ iPhone ได้รับข้อความแจ้งเตือนดังกล่าว ซึ่งสาเหตุหลักๆก็มาจาก ความผิดพลาดของระบบ iOS สายชาร์จหรืออุปกรณ์เสริมที่กำลังเชื่อมต่อไม่ได้ผ่านการรับรองจาก Apple หรือไม่มี MFI Certify สเปคของอุปกรณ์เสริมไม่รองรับการใช้งานร่วมกับ iPhone หรือ iPad ที่กำลังใช้งานอยู่ พอร์ตการเชื่อมต่ออุปกรณ์มีสิ่งสกปรกอุดตัน กำลังใช้งาน iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันเก่าอยู่ วิธีแก้ไขเมื่อ iPhone ขึ้นคำว่าอุปกรณ์เสริมนี้อาจไม่รองรับ สำหรับผู้ใช้ iPhone ที่เจอปัญหาดังกล่าว คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ซึ่งมีให้เลือกกันถึง 13 วิธีด้วยกัน มาดูกันดีกว่าว่ามีวิธีไหนบ้าง 1. ถอดและเสียบสายชาร์จใหม่ วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือ การถอดและเสียบสายชาร์จใหม่ ซึ่งต้องตรวจสอบด้วยว่าเสียบแน่นพอดีไม่หลวมไม่หลุด 2. ตั้งค่าเปิดใช้งานอุปกรณ์เสริม USB บน iPhone หากมีการแจ้งเตือนคำว่าอุปกรณ์เสริมนี้อาจจะไม่รองรับ จะต้องอนุญาตให้อุปกรณ์เสริม USB เข้าถึงเสียก่อน ด้วยการเข้าไปที่ Setting Face ID and Passcode เปิด USB Accessory 3. Restart iPhone เมื่อใดก็ตามที่ iPhone หรือ iPad เกิดปัญหาด้านการใช้งานไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามให้รีสตาร์ทเครื่องไว้ก่อน ด้วยการปิดเครื่องและเปิดใหม่อีกครั้ง 4. ตรวจสอบทุกอย่างเบื้องต้นอีกครั้ง ก่อนจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาในข้ออื่นๆ ให้ผู้ใช้งานลองเช็คทุกอย่างอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิล อะแดปเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ว่าทำการเชื่อมต่อถูกต้องหรือไม่ หรือสายเกิดการเสียหายชำรุดหรือไม่ เพราะอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เชื่อมต่อไม่ได้ ชาร์จไม่เข้า 5. ทำความสะอาดพอร์ตการเชื่อมต่อ เมื่อใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ พอร์ต Lightning อาจจะมีฝุ่นเกาะสะสม ซึ่งจะส่งผลต่อการเสียบชาร์จ ฉะนั้นให้ทำความสะอาดพอร์ตเชื่อมต่อ โดยการใช้แปรงสีฟัน หรืออุปกรณ์ปลายแหลมที่ไม่ใช่โลหะ อย่างเช่นไม้จิ้มฟัน ค่อยๆเขี่ยฝุ่นออกมา 6. ถอดการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นสำหรับคนที่ใช้ฮับเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมมากกว่า 1 ตัว มักจะเห็นการแจ้งเตือนว่าอุปกรณ์เสริมนี้อาจไม่รองรับ เบื้องต้นให้ลองถอดการเชื่อมต่อทั้งหมดออกจากฮับ แล้วเสียบเฉพาะสายชาร์จ iPhone อย่างเดียว 7. อัปเดตระบบ iOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอ บางครั้งปัญหาดังกล่าวอาจจะเกิดจากบั๊กบนระบบ iOS ฉะนั้นควรตรวจสอบอยู่เสมอว่าอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยัง ด้วยการเข้าไปที่ Setting General Software Update 8. เปิดอุปกรณ์ที่ทำการเชื่อมต่อแล้วหรือยัง